สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะทุกคน สวนสตรอเบอรี่นานาพันธุ์สกลนครค่ะ ช่วงนี้เป็นเดือน วันนี้เป็นวันที่ 15 มกราคมนะคะ เริ่มสุกกันแล้วนะคะ ทยอยสุกกันนะคะ สายพันธุ์ที่สุกเป็นสายพันธุ์แรกก็คือโชกุนนะคะ สุกก่อนเพื่อนเลย ตามมาด้วยคุมะมงนะคะ อเมริกาก็กำลังเริ่มสุก โทจิโอโนเมะก็กำลังออกดอกนะคะ ทยอยสุกยังไม่สุกเลย แล้วก็มีพระราชทาน 80 ก็กำลังเริ่มออกลูกนะคะ แต่ก็ยังไม่สุกเหมือนกัน ถ้าเกิดสุกแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูยูกิสุกแล้วค่ะ สวยมากทางโน้น เห็นไหมคะ ลูกโตมากเลยยูกิต้นเล็กๆ แต่ว่าลูกโตแล้วก็รสชาติอร่อยมากเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์อเมริกานะคะ ลูกโตเหมือนกัน อันนี้เป็นอเมริกาจัมโบ้นะคะ ดูไซส์นะคะ โตมาก ควรปลูกมากเลยค่ะ คือมันสวยแล้วก็แบบลูกโตน่ากินมาก คือเป็นสายพันธุ์ที่แบบแนะนำเลยนะคะ ดกเลย นี่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ถ้าเกิดใช้ปุ๋ยเคมีน่าจะเยอะมากกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าคือเราก็ใช้พวกฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นะคะ ที่เราใช้ก่อนช่วงที่มันจะออกลูกนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกแกลบนะคะ ที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ขุยมะพร้าวคลุมนะคะ คือถ้าเกิดเราใส่ขุยมะพร้าวลงไปนะดินเขาจะร่วนซุยนะคะ เขาจะระบายน้ำได้ดีนะคะ รากเขาสามารถหาอาหารได้ คือแบบว่าสวยงามมากแล้วก็โอ้โห ลูกโตน่ากินมากเลยค่ะ แต่เก็บไว้ให้ลูกๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกๆจะมาบุกสวน สวยมาก คือแนะนำเลยนะคะ อเมริกาจัมโบ้ คือมีความแบบว่าก้านยาวแล้วก็แบบสวยงามลูกโต โตมากถือว่าแบบว่าโตที่สุดเลยนะคะเนี่ย สวยสวยแนะนำเลยค่ะ อเมริกา เราจะส่งต้นที่ดีให้ลูกค้า ต้นไม่ดีเราจะเก็บไว้ปลูกเองนะคะ ต้นดีๆ คือส่งลูกค้า ตอนนี้คือขอให้มีต้นเสียเยอะๆ เราจะได้เก็บไว้ปลูกเอง ปีหน้าจะได้มีเยอะ ตอนนี้ยังมีไม่ค่อยเยอะเลยนะคะ ยังมีไม่เยอะเลย มีประมาณไม่กี่ต้นเอง ถ้ามีเยอะๆแบบนี้ก็คงจะดีมาก ตรงนี้ก็คือกำลังออกนะคะ คือมันดีมากเลยค่ะอเมริกาจัมโบ้คือแนะนำเลยอะค่ะ เราจะส่งต้นที่ดีให้ลูกค้าเท่านั้นนะคะต้นเสียเราจะเก็บไว้ปลูกเองแต่ตอนนี้คือภาวนาว่าขอให้มีต้นเสียเยอะๆคือจะเก็บไว้ปลูกเยอะๆเลยนะคะปีหน้า คือมันสวยมากอันนี้คือ เป็นช่อดอกเขานะคะ กำลังออกดอกคือแนะนำให้ปลูกแบบนี้นะคะกระถางตัวนี้8คูณ 8คูณ13นะคะแล้วก็ให้ส่วนยอดนี้นะคะ เลยพ้นขึ้นมาจากกระถางนะคะ แบบนี้ผิดนะคะไม่เอาคือเขาจะไม่สวยแล้วก็เวลารดน้ำเข้าไป คือมันจะทับอะค่ะพวกดินเนี่ยมันจะมาทับตรงนี้คือมันไม่สวยนะคะห้ามปลูกแบบนี้เด็ดขาดต้องคือยกสูงนะคะ ส่วนยอดนะคะเลยพ้นขอบกระถางขึ้นมานะคะแล้วเวลาเขาออกลูกนะคะ นี่ค่ะคือเขาจะออกมานอกกระถางแบบนี้มันจะสวยแล้วก็คือมันจะไม่เสียหายอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในกระถางอย่างสมมติถ้าเกิดแบบนี้นะคะแล้วเขาเวลาเขาออกลูกนี่คือเขาจะไปติดตรงขอบกระถางแล้วมันจะโดนดินอาจจะทำให้สตรอเบอรี่เน่าได้นะคะ คือระบบของน้ำเราก็คือใช้สปริงเกอร์นะคะหัวสปริงเกอร์ เขาบอกว่า หัวสปริงเกอร์อาจจะทำให้เกิดเชื้อราหรือว่าแต่ว่าที่สวนเราก็มันไม่เป็นนะคะ มันแล้วแต่พื้นที่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าคือเราใช้ระบบสปริงเกอร์เพราะมันจะง่ายมากก็คือใช้2ระบบก็คือบางทีก็ลดมือด้วยแล้วก็สปริงเกอร์จุดไหนไม่ทั่วถึงระบบน้ำหยดเรายังไม่ทำเพราะว่าถ้าเกิดเราทำระบบน้ำหยด คือน้ำหยดนี่ก็คือตรงส่วนไหลคือมันจะไม่ได้ไงคะคือเราต้องติดสปริงเกอร์ด้วยเพราะว่าส่วนไหลก็คือเขาจะได้น้ำตรงนั้นด้วย นี่นะคะอเมริกา จัมโบ้คือดกมากไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีคือเราใช้แต่ดินของเราล้วนๆเลยนะคะดินปลูกของเราค่ะสั่งได้นะคะดินปลูกกิโลละ9 บาทค่ะ ที่ Shopee ก็มีขายนะคะคืองามมากเราใช้ดินของเราเป็นดินมูลสุกรนะคะในคอกหมูของเราเลี้ยงเป็นแบบหมูหลุมนะคะก็คือมันจะผสมแกลบเก่าเราจะเอาแกลบเก่าด้วยแล้วก็จะมีมูลสุกรแล้วก็ดินคือมันผสมกันเรียบร้อยแล้วก็เพียงแค่คุณอาจจะไปผสมขุยมะพร้าว หรือใครต้องการที่ดินผสมเสร็จที่ผสมขุยมะพร้าวแล้วก็มีขายนะคะกิโลละ9 บาทนะคะคือเหมือนกันขายเหมือนกันนะคะคือถ้าเกิดใครต้องการที่ดินผสมเรียบร้อยแล้วก็ทักมาได้นะคะ นี่นะคะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ ยาฆ่าแมลงไม่มีค่ะเพราะว่าของเรามันเป็นโรงเรือนทำโรงเรือนนะคะเป็นสแลนอย่างนี้นะคะมีสแลนบังแดดนี่เป็นสแลน 50% นะคะ แต่ว่าช่วงอากาศหน้าหนาวอย่างนี้คือ ใครที่ไม่มีสแลนก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าคือหน้าร้อนช่วงเดือนเมษาเนี่ยควรจะมีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอะใบของเขาคือแบบอากาศมันร้อนจัดมาก แล้วใบของเขาถ้าเกิดไม่มีสแลนเนี่ยคือจะไหม้เลยอะค่ะ คือต้องมีสแลนบังแดด ช่วงหน้าหนาวก็คือไม่ต้องมีไม่สามารถไม่ต้องมีก็ได้ แต่ในช่วงที่การปลูกใหม่ๆนะคะ เราควรจะมีสแลนเพื่อที่จะบังแดดนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเหี่ยวคือรากเขายังไม่แข็งแรงอะค่ะ ควรจะมีบังแดดกันแสงบ้าง แต่เมื่อเขาโตเต็มที่ติดแล้วก็คือประมาณ1เดือนค่ะ คือสามารถเปิดโล่งได้ แต่ก็พวกไก่นี่ก็คือระวังมากเลยนะคะ คือเขาจะเหยียบส่วนยอดนี่คือตายเลยนะคะ ไก่เนี่ยขึ้นมานี่เขาจะเหยียบส่วนยอดแล้วก็คุ้ยเขี่ยขึ้นมานี่คือไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยูกินะคะ เดี๋ยวพาดูก่อน ของเรายังมีไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็อเมริกาก็คือยังมีไม่เยอะ ลูกค้าสั่งมาเราก็จะส่งแต่ต้นดีให้ ต้นเสียเราจะเก็บไว้ปลูกเองนะคะ เพราะว่าไม่เป็นไรเราสามารถทำให้เขางอกงามได้นะคะ เรามีวิธีทำให้เขางอกงามแบบนี้ได้ ไม่เป็นไร เราจะส่งต้นดีๆให้ลูกค้าเท่านั้น ต้นเสียเราจะเก็บไว้ปลูกเองนะคะ หรือสินค้าเสียหายเราเคลมให้นะคะ ว่าถ้าส่งไปแล้วต้นตายแจ้งมาได้เลยนะคะ เราจะส่งต้นใหม่ให้กับทางคุณทันทีฟรีอีกต่างหากนะคะ นี่นะคะ ทางนู้นกำลัง นะคะ ติดลูกนะคะ ติดลูกกันอเมริกา ติดลูกกันเกือบทุกต้นเลย คือนี่นะคะ ตอนที่เราลงเราก็ลงต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เขามีรากแล้วนะคะ มีรากแล้ว นี่นะคะ แล้วก็คือ ต้นนี้ใช้ระยะเวลากี่เดือน ใช้ระยะเวลาต้นนี้เริ่มปลูกตอนประมาณเดือนตุลานะคะ ประมาณตุลานี่ เขาออกอันนี้แล้ว นี่ปลูกเดือนตุลานะคะ ปลูกตุลาต้นเขาแข็งแรงใช้ประมาณ1เดือนสมดูแล คือไหลแล้วก็คือตัดตลอดนะคะ ถ้าต้นที่เขาตัดไหลคือเขาก็จะ เมื่อกี้อเมริกานี้ยูกิ พามาดูยูกิ คือต้นเขาเล็ก เล็กเห็นไหมคะ เล็กมากนี้ แต่ว่าคือพอไปลงกระถางแล้วต้นเขาจะนี่นะคะ เติบโต คือลูกมันโตมากเลย มันเป็นสตรอเบอรี่ขาวอย่างนี้ใกล้สุกแล้วนะคะ นี่เขาจะอมชมพูนิดๆ คืออย่างนี้คือสุกแล้วหอมมากเลยนะคะ ไปดมใกล้ๆ คือรสชาติของเขาจะมีความกรอบ มีความกรอบนะคะ อร่อย อร่อยมากเลย ลูกสาว confirm ลูกสาวมาชิมแล้ว บอกว่ายูกิอร่อยสุดเลยนะคะ คือต้นเล็กๆอย่างนี้เอาไปลงกระถางนะคะ เอาไปลงในกระถาง แล้วเขาก็ นี่นะคะ นี่ลูกนี้คือแบบว่าโตมากนี่ยูกินะคะ ยูกิคือไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ ลูกโตมากค่ะยูกิ ยูกิอุซากิ คือนางมีความใหญ่ เราจะส่งแต่ต้นดีให้ลูกค้านะคะ ต้นเสียเราจะเก็บไว้ปลูกเอง ภาวนาขอให้มีต้นเสียเยอะๆนะคะ <laughs> ต้นเสียเยอะๆคือจะปลูกเยอะๆนะคะ คือมันดีมาก ลูกสาวก็แบบว่าชอบ เขาชอบกินสตรอเบอรี่ด้วย นี่ค่ะ โตมากเลยนะคะ คือแบบยูกิไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ ลูกของเขาเนี่ยค่ะ ขนาดโตมาก นี่คือใกล้สุกนี่ค่ะ สุกแล้วนะคะเนี่ย กินได้แล้วเนี่ย อมชมพู สีแบบว่าอมชมพูอย่างนี้คือสุกแล้วนะคะ ยูกิกระต่ายขาวของเรา ยูกิอุสกิน้องกระต่ายขาว ตัวนี้อเมริกานะคะ ส่วนเรายังมีไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าก็พอแบ่งไหลให้กับลูกค้าได้นะคะ เสียหายเรารับประกันนะคะ ส่งฟรีใหม่ให้เลยนะคะ ยูกิอุสกิมีความดกแล้วก็ลูกใหญ่แนะนำเลยนะคะ ยูกิกับอเมริกาจัมโบ้ คือต้องปลูกอะค่ะ มันดีมาก อย่างน้อยๆมันดีต่อใจ เราไปซื้อกินมันก็คือใช่ไหมคะ เงินซื้ออันนี้เราปลูกเองคือมันดีต่อใจมากอะค่ะ โอเค คลิปนี้จบด้วยอเมริกาจัมโบ้นะคะ ใครสนใจต้นกล้าทักมาได้เลยนะคะ ทัก add ไลน์ก็ได้นะคะ 0933588892 หรือว่า inbox มาที่เพจนะคะสวนสตรอเบอรี่นานาพันธุ์สกลนคร ถ้าหาไม่เจอก็ทักไลน์ 0933588892 นะคะ หรือที่ YouTube บางทีเรา แบบว่า message มันแจ้งแล้วคือเราไม่ได้ลืมดูค่ะ ควรจะทัก add ไลน์มาดีกว่านะคะ คือเราจะแบ่งให้ เราจะให้เฉพาะต้นดี ต้นไม่ดีเราจะเก็บเอาไว้ปลูกเองค่ะ ขอให้มีต้นเสียเยอะๆ ก็ที่ลูกค้าได้ไปอาจจะมีแมลงกัดบ้าง หรือว่าแบบแมลงมันเลีย มันไม่ได้เป็นโรคนะคะ ที่สวนของเราไม่มีโรคเลย คือพอมันแตกยอดขึ้นมา คุณสามารถตัดใบที่มัน เสียออกนะคะ หรือไม่ก็คือแจ้งมาหาเรา เราจะส่งต้นใหม่ให้ฟรีค่ะ ต้นเสียเราจะเก็บไว้ปลูกเอง แต่ก็คือที่ส่งไปแล้วไม่ให้ส่งคืนนะคะ ก็คือคุณเอาไปปลูกเลยค่ะ เราไม่ได้ต้องการเอาคืนให้คุณปลูกเลย แล้วเราก็จะส่งต้นใหม่ให้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ โอเค คลิปนี้จบด้วยอเมริกาจัมโบ้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูพันธุ์อื่นๆนะคะ รอติดตามชมก็คือจะมีอีกหลายสายพันธุ์นะคะ ที่ อย่างพระราชทาน 80 เขายังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเขาสุกแล้วก็จะพาไปดู 329 ก็ลูกโตพอสมควรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวดูทีละสายพันธุ์ก่อน โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ